สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมุกในหน่วยหนูน้อยนักคิดคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูมุกจะมาชวนเด็กๆ รู้จักตัวเลข1ถึง10 กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมารู้ตัวเลข1ถึง10นั้นคุณครูมุกมีคำคล้องจองง่ายๆ เกี่ยวกับตัวเลข1ถึง10 เพื่อให้เด็กๆ ท่องจำและก็จะได้จำตัวเลข1ถึง10 ได้ง่ายขึ้นค่ะ เราพร้อมกันหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวเลขนั้นหนาพบหาได้ง่าย ใช้การหลากหลายเรามานับตัวเลขกัน เลขหนึ่งเสาธงเด็กๆลองท่องสิคะ เลขหนึ่งเสาธง เลขสองคอเป็ด เลขสามยักยัก เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง เลขหกนกหวีด เลขเจ็ดเหมือนไม้เกาหลัง เลขแปดแว่นตา เลขเก้าหางตก เลข10มีหนึ่งนำศูนย์เด็กๆจำได้กันหรือยังคะ ถ้าจำไม่ได้เด็กๆท่องคำคล้องจองบ่อยๆ และฝึกวาดตัวเลขในอากาศ บ่อยๆนะคะ เรามาลองกันเลยดีกว่าค่ะ เลขหนึ่งเสาธง เลขสองคอเป็ด เลขสามหยักยัก เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง เลขหกนกหวีด เลขเจ็ดเหมือนไม้เกาหลัง เลขแปดแว่นตา เลขเก้าหางตก เลข10มีอะไรกับอะไรคะ มีหนึ่งนำศูนย์เด็กๆพอจำได้กันแล้วใช่ไหมคะ แล้วในกิจกรรมหน้ามาพบกับกิจกรรมอะไร เด็กๆคอยติดตามนะคะ วันนี้ครูมุกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย